หนูกวนตาเหรอลูก ตากวนตาเหรอฮะ กวนตาฮะ เออกวนกวน ตื่นมาก็กวนเลยนะฮะ เออกวนตาใหญ่เลย นะ เหรอคุยจะคุยแล้วจะคุยแล้ว <laughs> คุยแล้ว ตื่นมาก็หาเพื่อนคุยเลยนะ เหรอ ตาเพิ่งทำกับข้าวเสร็จนะลูกเนาะ หนึ่งกวนได้เลย เออ หมาน้อยหมาน้อย เออหมาน้อยสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับที่ลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับเนี่ย ผมชื่อเชนน้อยครับ ผมชื่อเชนน้อยครับโน <laughs> นะ ตอนนี้ผมสามเดือนแล้วครับนะ ตอนนี้ผมสามเดือนแล้วครับนะผมชื่อเชนน้อย นะเชนน้อยรายงานตัวสิครับ อืม เชนน้อยรายงานตัวสิครับมา โอ้ คุยดิบอกดิ พี่ๆเป็นอย่างไรกันบ้าง คิดถึงเชนน้อยไหมครับ <laughs> เออ คิดถึงเชนน้อยไหมครับอืม เออ นั่นแหละ คุยที่ลูกนะโอ้ เดี๋ยวนี้คุยมีเสียงใหญ่นะเราเออ <laughs> นะ มีเสียงใหญ่นะเราเนี่ย
เออ
เออ
ของเรานี่แม่มาเขาเตรียมของเขามาเลย
มีเสียงใหญ่เลย
พี่คนนั้นอ่ะเบอร์ก็ยังอยู่อยู่เลย
นะ เออนั่นน่ะสิมีเสียงใหญ่เลยเนี่ย อืม คุยจังเลย หาเพื่อนคุยนะ ฮะ คุยจังเลย หาเพื่อนคุยนะ เออ โม มามา เอ๊ะหาเพื่อนคุยใหญ่เลย หาลูก เหนือ หาเพื่อนคุยใหญ่เลย เชนน้อยเชนน้อยอืม เชนน้อย หมาน้อยหมาน้อยของตาเนี่ย หมาน้อยของตาเนี่ย เออ หมาน้อยเนี่ย หมาน้อยเนี่ย ทำตาไม่หลับตาคืนเลย <laughs> เออ กวนตาตลอดเลยเราอะ กวนตาตลอด กวนตลอด กวนไหม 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 เอ๊ะยอมรับดิ ยอมรับดิว่ากวนอ่ะ โอ้ <laughs> ยอมรับ <laughs> ยอมรับเลย เอ๊ะยอมรับเลย ยอมรับเออกวนตาเนี่ยยอมรับเลยนะ ยอมรับเลยนะ เหรอ อืมยอมรับดิ กวนอ่ะเออ
ไม่ได้ตายนะ